หนึ่ง ลาวดีใจหลายพวนนะ <laughs> ป๊าด พี่น้องมาเสียดาย เบิ่งเด้อ โอ้ย เห็ดหยังนี่พี่ อ๋อ เบิ่งพี่น้อง เห็ดคันตะแลน เห็ดมันปูงามงามพี่น้อง ช่อนี่ เป็นดอกไม้ เบิ่ง ฮะ คือดอกไม้งามบ่พี่น้อง เป็นดอกไม้แล้วเห็นสะท้อนแสงมาแต่ไกลไกล เบิ่ง ยกขึ้นเลยพี่น้อง ยก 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 โอ้ย มาทั้งช่อเลยพี่น้อง ช่องามๆ พ่อใหญ่นั่นลาวอยากเห็น <laughs> Kolla. Ja, det är jättefinนะ en grupp. จ้ะพี่น้อง ดอกงามโอลัวโอลัว ส่ำนี้ก็เนี่ย คันกลับบ้านเร็วก็พอได้อยู่จ้ะ แต่ว่าคันเฮากลับบ้านช้ามันสิเน่า แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เอาคือเก่าจ้ะพี่น้อง ดอกนี้พี่น้อง งามคักจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องเอมิลี่อีกแล้วจ้า มื้อนี้ฝนตกรินจ้าพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องเอมิลี่ก็มาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า มื้อนี้หยุดงานอาทิตย์หนึ่ง มาเก็บเห็ดโดยเฉพาะเลยจ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกันจ้าพี่น้องว่ามื้อนี้แม่น้องเอมิลี่สิหมานคือเก่าบ่ ออเดอร์ยาวจ้ะ มาเบิ่งนำกันเลยจ้า เบิ่งเห็ดน้ำหมากจ้าพี่น้อง เห็ดน้ำหมากหลายคักขนาด เบิ่งเห็ดเผิ้ง เห็ดน้ำหมากเพิ่นเฒ่าเบิด เห็ดเผิ้งกะเฒ่า เบิ่งดอกนี้ได้บ่พี่น้อง ดอกนี้ก็บ่ได้ เฒ่า เสียดายเนาะจ้ะ เบิ่งบรรยากาศป่า อันนี้ป่าใหม่อีกแล้วเด้จ้ะพี่น้อง มาทดลองป่าใหม่อีกแล้ว ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง นี่ดอกนี้เน่าบ่ ทรงแต่สิเน่า เบิ่งบรรยากาศป่า ป่าเพิ่นจะแม่นอุดมสมบูรณ์ เห็ดเผิ้งเพิ่นสิหาง่ายจักหน่อยหนึ่ง เหลียวเบิ่งไกลๆ ใส่สายตาทางไกลเอาจ้ะ ลางเทื่อเหลียวเบิ่งแต่ไกลๆ หลาย เหยียบก็มีจ้ะพี่น้อง เบิ่งแต่ไกลๆ ใกล้บ่เบิ่ง <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากแดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง แม่น้องเอมิลี่ให้เบิ่งเห็ดน้ำหมาก ดอกงามบ่พี่น้อง บ่ทันได้กล้ากินจ้ะเห็ดน้ำหมาก กินผิดชีวิตเปลี่ยนเนาะ ก็เลยบ่กล้า <laughs> ย้านคือกันจ้ะพี่น้อง บ่ย้านแต่เห็ดเผิ้งนี่ล่ะ แนวเคยกิน ย่างมาโดนเติบแล้ว ทันได้เห็นจักดอกอยู่พี่น้อง เห็นตั้งแต่ดอกเฒ่าๆ เบิ่ง นี่ ดอกเฒ่าอีกแล้ว หาดอกหนุ่มๆ พี่น้อง ว่าเป็นหยังแม่น้องเอมิลี่คือบ่เก็บดอกเฒ่า เพราะเอาไปขายจ้ะพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นก็อยากได้ดอกหนุ่มๆ เพิ่นบ่อยากได้ดอกเฒ่า พุ้นน่ะ มีตั้งแต่เห็ดน้ำหมาก อยากเป็นบ้านเฮาเด้เนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเนี่ย โอ้ย อ่อนซ้อนดอกเห็ดน้ำหมาก พุ้นน่ะ แต่ว่าเห็ดอีหยังแน่ ป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์คัก จั่งแม่นโพดโพ ตาฮักบ่พี่น้อง จ้ะพี่น้อง งามงาม ตาฮักคักจ้ะ เบิ่งพี่น้อง ไปหม่องใดก็มีแต่ดอกเฒ่าๆ เสียดายคักพี่น้องเอ้ย มีดอกหนุ่มอยู่นี่ ดอกหนุ่มดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนุ่ม ดอกหนุ่ม งามๆ จ้ะ ปาด เบิ่ง อีกดอกหนึ่งนะพี่น้อง โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้เพิ่นก็หนุ่มๆ อยู่จ้ะ นี่ นี่พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อย่างงามเลยจ้ะพี่น้อง เกิดใหม่ๆ อ้อๆ เบิ่งพี่น้อง สามดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ไปนะ เบิ่ง สามดอกเรียงกัน งามคักจ้ะพี่น้อง โอ้ย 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 งาม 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 ใหม่ๆเลย ปานผู้สาวส่ำน้อยพุ้นน่ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งขาใหญ่ๆยาวๆจ้ะพี่น้อง ลุกิลิ ฝนกะสิตก มือกะบังแต่กล้องเนาะ เอาเหลืองๆมันออกจ้ะพี่น้อง งามคัก งามคัก นี่ ปาด มาเบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวได้เห็ดดอกบักใหญ่หนึ่ง ลาวดีใจหลายพวนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Den där lilla, den borta.
Ja, se
Din grön där.
Bakom det.
Ja, nej, inte plocka, det är gammal.
Ha?
Ha? Ja, jag har tittat, det är jättefint, två såna här. โอ้ย งามเลยพี่น้องพุ้นน่ะ เฮ็ดตุลุอยู่ พุ้นน่ะ คู่นี้งามคักจ้ะ พี่น้อง ดอกนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งขาเพิ่น ขาเพิ่นอย่างงามเลยจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะอีกดอกหนึ่งอะพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งแต่ดอกเห็ดเลยทางบ่เบิ่งแล้วแต่สิล้มอีก <laughs> มาอีกดอกหนึ่ง เป็นน่ะ เป็นน่ะ อุ้ย งามหลายพี่น้อง เบิ่งมีบ่จ้ะพี่น้อง ดอกอ้อๆ เบิ่งบรรยากาศป่านี่ ป่านี่ก็มาจ้ะเมื่อวานนี่ แต่ว่าบ่ได้เข้ามาข้างใน อยู่นอกๆ พุ้นน่ะ โอ้ย อีกดอกหนึ่ง สองสามดอก ปัดทิโท แต่เพิ่นแก่แล้ว แก่แล้วเอาบ่ได้คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เฒ่าเบิด ดอกนั่นสองสามดอกนั้นได้บ่เนาะ เอาพี่น้อง พี่น่ะ เอ้ย เห็ดตุลุอยู่ เห็ดขาลาย โอ้ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งพ่อใหญ่ลาวงุบงุบงุบอยู่พี่น้องเอ้ย ชวนแต่กลับบ้าน <laughs> เห็นนะ เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นได้เป็นช่ออยู่ แต่ย่านมันหักนะ เบิ่ง จั่งใด๋สิใส่กะต่าได้ เห็ดเผิ่งมันหนักแหม เห็ดเผิ่งหนัก เห็นนะ บ่มีผู้ใดมาพ้อ อยู่ในป่าเลิกเนาะ พี่น้อง พู้นน่ะเห็ดอะ เต็มตาแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง Eller bättre vi tar sax. ขุดหยอก เต็มเลยจ้ะพี่น้อง จั่งใด๋สิเก็บทัน Den där backade jättemycket.
Nej, men de jag hittade var big.
เบิ่งพี่น้อง Det är bättre ha sax, va, inte ta med
löv. Jag tar dem, det är de så bra.
Ja. พี่น้อง ขาอวบๆ พี่น้อง มึงน้อยๆก็หลายพี่น้อง แต่มื้อนี้สิเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ พอไปซุปก่อน นะ ดอกงามคัก <laughs> กะต่าก็บ่มีแนวใส่ ถิ่มปนกันใส่กันนำกันบ่ได้เลย Ta din korg, va, det är bättre. Det är min korg det.
Ska vi lägga över dem dit då?
Nej, jag lämnar på, jag måste rensa jättemycket, vet du.
Ja, men då lägger vi över. Lägger över.
Ja, ta
Hämta din korg.
Det är nästan som när man plockar på vintern
Ja, det är
i oktober. Då är de redan här nu. Titta vad tjocka de är.
เก็บตั้งหลายดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนำ นะ มีอีกดอกหนึ่ง งาม เบิ่งพี่น้อง ป๊าด ดอกนี่แหม เบิ่งเพิ่นมีคู่กันอยู่นี่ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เฮ้ย